ฮะ เงยหน้าขึ้น
ไม่จะพูดยังไงครับ
มีแต่ผู้ใหญ่ๆเว้ย football มันก็มีแพ้มีชนะ
ผมมีแต่เด็กหน่อยหัวครับ
ว่าจะแก้มืออยู่บ่เอาให้เลือกเอาป.3ไป
ไอ้ว่าเอาใคร
เอาเดี๋ยวให้ซ้อมเมื่อยก่อนเนาะ
เท่าเท่าวะ
เสื้อมึงไงเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เท่าเท่าวะ
บ่มีผู้ซอยเลยบ่ บ่
น้องแม็กก็โง่ครับ
ฮะ
น้องแม็กก็โง่ครับ
เอาอยากได้ทีมแบบไหนอยากได้ทีมแบบไหน ฮะ มีแต่ผู้โง่ๆหมู่นั่น ว่า
น้องเป็นโง่ครับ
ฮะ
น้องเป็นโง่
เอาเบ้าซ่าๆเนี่ย
น้องจะไป
บ่เขาบ่ซอยเลยบ่เตะบอลนั่น
เขามีเดียวนี่เขา
บ่ บักเตอร์ยิงบ่ป่านนี้เลยบ่เตอร์มึงนั่น เตอร์
ไปเข้าห้องน้ำค่ะ
บ่ยิงแบบบ่ป่านนี้เลยบ่
ครับปฏิซ่าครับ
โอ้มันยิงพิลึกไปบักเตอร์ยิงบ่ป่านนี้น้องเลยบักฮานี่ แก้มือใหม่เนาะป่านเนาะแก้มือใหม่อยู่บ่
เอาตัวเนี่ยแม่บัวกาวเวลา
ฮะ เบี้ยคู่กากาก
อายุว่าเขาที่ทีมเจ้า
เอาอยู่บ่พอแต่แก้มือใหม่มือเนี่ยพอกันเนาะมือเนาะมืออื่นยังแก้มือใหม่เนาะ
มันไม่ได้บ้า
แพ้เขาละมือนี่
มาโรงเรียนมาครับ
เออมันจันทร์หมดแล้วยังแก้
เดี๋ยวบันปะ มึงจะมีบุญไง
เอาไป อ่ะ
มีบักอยู่มีบักกะมีบักเกียร
บ่
เอาได้อ่านไปอยู่คือไปพวกไอ้ปานเมียนปัน
โอ้ยโตก็อยู่ป.1นึงเนาะ
ไป
น้องเขาอยู่ป.1นึงเนาะ แก้มือใหม่เนาะท่านเนาะ แพ้เขาจากศูนย์เมื่อกี้นี่
3-0 3-0เลย
บอยในป่านต่อแพ้เขาจะได้ก็ป่าน เธอยิงหลายอยู่นี่เธอบ่แม่นเอง ว่าเธอบ่ได้ยิงก็เตะแต่ออกข้างเฮ้ย
ผมไม่รู้
ฮะ แม่นยังก็
น้องแม่ผม
<laughs> ไหนได้แม็ก
นั่นเนี่ยค่ะที่ของ
โอ้ย
วางไว้
<laughs> ว่า
ยิงไงไม่รู้ครับ
ยังอ่ะเด็กน้อยบ่รู้เรื่องเลยมาบ้าน ว่า โอ้ย
น้องเรียนก็โง่ครับ
กีฬามันก็มีแพ้มีชนะธรรมดาแล้วเนาะ มือนี่แพ้เขามืออื่นก็แก้มือไหมแล้วมือนั้นวันจันทร์ มือวันจันทร์ว่า
นี่ผมจะเอาบุกนัดครับ
เข้านะ อ่ะ เอาสิเอาบักไดลงเสริมทีมเจ้าของ
เอาคนเดียวแล้วครับ
เอาผู้ใด
เอาน้องนัดครับ
น้องนัดปอใด
ป.3ครับ
บ่เอาน้องนัดป.3ใส่ผู้ใดน้องนัด
นี่ครับ
บ่ เออเอาสนเอาในนัดมาซอยทีมในป่านเด้อ ได้ยินบ่ เตอร์มึงก็ยิงวิลึกเตอร์มึงยิงก็ยิงปานคักแท้3-0เลยบ่
ครับ
โอ้
ครับน้องนัดมาสู่กับเตอร์นะครับ
กีฬามันก็ต้องมีแพ้มีชนะธรรมดา มือนี้แพ้เขามือหน้าเขาไม่วะเนาะสิให้เฮ็ดหยัง ได้ยินบ่ ฮะ เครียดคักบ่แพ้เขามือนี่ บ่ปาน
แก้ไม่นะครับ
แก้ไม่บ่ ไปกิน